เคยไหม อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงสวดอาสานในเวลาที่ไม่มีใครควรจะอยู่ที่นั่น ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในนราธิวาส มีมัสยิดร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ตอนกลางคืน ไม่ใช่เพราะศรัทธาหายไป แต่เพราะศรัทธาถูกทิ้งไว้ที่นั่นต่างหาก คืนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านทางเปลี่ยว เสียงอาซานดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีมัสยิดไหนเปิดไฟ ใต้แสงไฟถนนดวงสุดท้าย ฉันเห็นเงาคนเดินอยู่ข้างทาง เขาสวมชุดขาวยาวถึงข้อเท้า แต่ไม่มีเงาเลย ฉันเบรกแล้วจ้องมอง เขาหายไปต่อหน้า เหลือแต่กลิ่นธูป กลางคืนแบบนี้มันไม่ควรมีใครอยู่ตรงนี้เลย ฉันหลงทาง วนกลับมาทางเดิมสามครั้ง ทั้งที่วิ่งตรงๆอยู่ตลอด มันเหมือนมีบางอย่างเล่นตลกกับเวลา เหมือนฉันขี่วนอยู่ในโลกของใครอีกคน โลกที่ไม่มีเวลา ฉันตัดสินใจจอดรถหลบใต้ต้นไม้ เห็นมัสยิดร้างอยู่ข้างหน้า หน้าต่างห้องละหมาดมีเงาคนกำลังคุกเข่า แต่ไม่มีใครเลยในนั้น เสียงสวดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากในหัวฉันเอง สุดท้ายฉันเห็นแสงไฟไหวๆเหมือนตะเกียงจากอดีต เดินเข้าไปใกล้ กลายเป็นหลุมศพเปิดโล่งที่มีแสงสว่างอยู่ข้างใน และมือสีดำข้างหนึ่ง ยื่นขึ้นมาจากหลุมช้าๆ ฉันขี่รถหนีออกมา แต่เสียงอาซานยังไม่หยุดเลย จนถึงวันนี้